สบายดี สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยเลยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะสาวหล้าน้อยก็แวะเวียนมาหาทางน้องพอลล่าเพิ่นทุกคนเลยก็มาดิ้นมาโอ้มาลมนำเพิ่นเนาะเพราะว่าทางน้องพอลล่าเพิ่นก็เป็นน้องที่แบบว่าอ่ายังน่ารักอยู่เนาะทุกคนน้องเพิ่นก็กำลังเรียนอยู่เนาะโดยมื้อนี้มีโอกาสเนาะก็เลยอ่าแวะมาดิ้นนำเพิ่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เป็นอ่าสาวโสดน้อยอ่าเปิดใจหาคู่ครองหรือว่าหาคู่ชีวิตเนาะโดยอ่าสาวหล้าน้อยก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าทุกคนเลยก็มีแต่ว่าสิเข้าไปโอ้ไปลมนำน้องพอลล่าเพิ่นเนาะอ่าทุกมื้อนี้จั่งใดเรื่องหัวใจของเพิ่นมีคนจับจองแล้วหรือยังเนาะทุกคนเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะคันว่ามีโฆษณาก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาเนาะโดยก็โอเคเนาะทางสาวหล้าน้อยก็สิเข้าไปหาทางน้องพอลล่าเพิ่นเลยทุกคนเลยดีน้องล่ะโอ้ยมาเจอน้องผู้เจ้าผู้งามอีกแล้วทุกคน
แต่งตัวงามแต่สิไปไสมื้อนี้
อยู่ร้าน
ฮะ
อยู่ร้าน
อยู่ร้านคือเก่า
อยู่ฮ้านคือเก่า
โดย
โอ้ อยู่ร้านแต่งตัวงามเนาะ
ปกติอยู่แล้วน้องวะ
แต่ง
<laughs>
คิดในใจน้องสิว่าโอ้ยน้องงามแต่เกิดว่าแม่นแล้วเนาะ
โดยอยู่ฮ้านขายเครื่องคือเก่า
แม่น
อืมวันหยุดก็แทบสิบ่ได้หยุดเนาะวันพักผ่อนก็ขายเครื่องช่วยแม่
โดย โดย
มื้อนี้แม่ไปยัดเตาอยู่บ่
อยู่ อยู่ร้านแม่มื้อนี้
โอ
งานบ่ถามแล้วบ่แม่เพิ่นเพิ่นอันเปิดใจอยู่บ่
้ <laughs>
แม่นเท่าใดเนาะ
แม่ยังบ่พร้อมเนาะอืมให้ลูกเปิดใจไปก่อนเพิ่นว่า
อ่าเป็นจั่งใดน้องล่ะคุมื้อนี้โอ้ลมหนุ่มบ่าวฮอดขั้นใดแล้วฮอดถึงขั้นแบบสิปิดใจหรือยัง
ประมาณนั้นทุกคนเลย
ยัง
ยังบ่ยังอีกโดนบ่
ก็ยังบ่โดนปานใด
ก็ยังบ่โดนปานใดบ่
เออแสดงว่ามีแล้วแม่นบ่
โดย
ในในใจนี่คิดแบบอยากอะปิดใจลมกับไผสักคนอยู่บ่
<laughs>
แบบ
เป็นจั่งใด
<laughs>
การคิดอยู่แต่ก็ยังบ่ได้ปิด
ก็คิดอยู่คิดไว้ก่อนเนาะ
แค่คิดไว้เนาะ
โดย
ก็
เออๆๆแต่
ก็คือคิดไว้อยู่คิดอันยกตัวอย่างก็คือคิดว่าอ้ายคนนี้เนาะอ่าคิดว่าอ่าใช่สำหรับเราเนาะคิดไว้ซะยกตัวอย่างซื่อซื่ออ้ายคนนี้ใช่
โดย
โดย
สำหรับเราและเรานี่ต้องการปิดใจเพื่อคุยกับเพิ่นเพียงคนเดียวหรือว่าแสดงความรักแพงแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเพิ่นว่าซั้นซะ
โดย
อ่าอันนี้อ้ายยกตัวอย่างให้ซื่อซื่อถ้าหากว่าน้องเจอคนที่จริงใจหั้นนะเจอแบบคนที่น้องคิดว่าเออน้องต้องการคบหากับคนนี้หั้นนะก็เลยอยากแนะนำให้น้องน่ะปิดใจว่าซั้นซะ
โดย
โดย
อ่าก็รอให้ชัดเจนนี้ก่อนเนาะ
โดย
อ่า
แต่ว่าก็เล็งไว้แล้วแม่นบ่ว่า <laughs> สิปิดใจกับอ้ายคนใด
โดย
<laughs> ก็ยังคุยกันอยู่บ่น้องหล้าทุกมื้อนี้
คุย
เออ เป็น อ่า อ้ายอยู่ฝั่งไทยพู้นบ่
แม่น
อืม โดย ๆ คือลมกันนี่นะ มะ โดนแล้วบ่ รู้จักกับเพิ่นนี่
โดนเติบ
โดนเติบแล้วเนาะ
โดย
เออ จั่งใดรู้แล้วบ่นิสัยใจคอเพิ่น
ยังบ่รู้เป็นบางส่วน
โดย แต่ว่าเพิ่นก็คุยดีอยู่บ่
เพิ่นก็เว้าดีอยู่
โดย โดย คือทางอ้ายเพิ่นก็เคยแบบว่า บ บอกกับน้องแบบว่า เอ้ย ปิดใจได้บ่ อิหยังอยู่บ่ เพิ่นเคยเว้าอยู่บ่
ยัง
ยังเนาะ
เพิ่นก็ว่าง่ายง่ายเพิ่นก็ยังเบิ่งทางน้องอยู่
อืม
โดย
อ่า ทางน้องก็ยังเบิ่งทางเพิ่นอยู่เนาะ ต่างฝ่ายเบิ่งกัน
โดย
โดย
อ่า
โดย
ถ้าหากว่าสมมุติว่าอ้ายเพิ่นเนาะรัก รักน้อง
โดย
แล้วมาบอกให้น้องปิดใจแบบกะทันหันนี่ก็บ่ได้เนาะ
โดย
เราต้องคุยแล้วก็ศึกษามันก่อน
โดย
แม่น แม่น
ถึงขั้นว่าปิดใจเราก็ต้องมีแบบอิหยัง ต้องให้อ้ายเพิ่นน่ะแสดงออกมาก่อนเนาะ ว่าอ้ายเพิ่นนี่จริงจังกับน้องแท้บ่
โดย
อ่า ถ้าอ้ายเพิ่นแสดงมาปึ๊บ อ่า ทางน้องพอลล่านี่ก็ อ่ะ ยังเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเพิ่นได้แล้ว ทางน้องพอลล่าก็ต้องแสดงความรักต่อเพิ่นคืน ก็คือต้องการปิดใจหรือว่าคุยกับเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อ่า ต้องรอให้เพิ่นแสดงมาก่อน
โดย
โดย
อ่า
โดย มื้อนี้กินข้าวเช้าแล้วน้องหล้า
กินแล้ว
ได้หยังแด่กิน
กินลาบปลา
ลาบปลา โอ้ กินแนวแซ่บอีกแล้วเนาะ
เป็นจั่งใด เสียงคือแหบแหบ
<laughs>
เนาะ
ฮะ
เสียงคือแหบแหบซั้นเนาะ
บ่สบายบ่
บ่
อื
เสียงแหบแหบซั้นเนาะเป็นจั่งใด
มอือ ๆ คิดว่าเจ็บคอเหรอ
เป็น เป็นทีมงานเรามาเรื่อยแหละ เป็นจั่งใด ย้านบ่หรือว่าจั่งใดบัดนี้
<laughs> มีคนมาหาหลายอยู่บ่น้องหล้า ยูทูบเบอร์นี่
ก็มีอยู่
มีอยู่บ่
อืม อือ ๆ มื้อวานนี้เดะ มีบ่
เมื่อวานบ่มี
โดย เออ บ่ได้ไปลิ้นทางใดมื้อนี้
แม่น อยู่ร้าน
<laughs>
คือ อ่า เนาะ มื้อนั้นมี เอฟ ซี เพิ่นถามอ้ายหั้นนะ
โดย
มี อ่า ช่อง YouTube หนึ่งเอา เพิ่นเอาเงินมาให้น้องหล้าบ่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ แล้วคนที่ให้นั้นเป็นแนวใด
อืม
คุยหา คบหากันแนวใด แบบคุยกันแบบใดหั้นนะ
เพิ่นส่งเรียน
ส่งเรียน
โดย
โอ้
บัดนี้เรื่อง เรื่องความสัมพันธ์กันเดะบัดนี้ กับอ้ายคนนั้นแบบใด
เพิ่นก็ว่าเพิ่น เพิ่นส่งเรียนแบบ ยังบ่ได้คิดแนวใด
เพิ่นเอ็นดูซื่อบ่
อ๋อ
โดย
เออ
เอ็นดูหรือว่าง่ายง่ายก็ส่ง ส่งเสริมเนาะ
แม่น
อ่าส่งเสริมลูกหลานซะเนาะ
โดย
แม่น
อ่าคิดว่าซั้นซะ
โดย
ก็คือทางน้องพอลล่านี่ก็มีจิตใจมักในการเรียนเนาะ
โดย
อ่า ความฝันก็อยากเรียนจนจบ ม. เจ็ด ก็อยากเรียนต่อไปเลย
โดย
โดย
เนาะ ถึงขั้นว่ามีวิชาชีพเนาะ
โดย
อ่า ทางเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อาจจะเอ็นดูและสงสาร
โดย
แล้วก็รักแพงก็อยากเห็นน้องนี่เนาะ แบบอ่า
โดย
สาวขึ้นใหม่มีอนาคตที่ดี
<chuckles>
อ่า
โดย โดย มื้อนี้ก็อยู่เรือนกับแม่คือเก่า
โดย
<laughs> เออ ปกติเรามาแต่ละเทื่อนี่ทางแม่เพิ่นสิไปยัดเตาเนาะ
แม่น
แต่มื้อนี้เพิ่นพักผ่อนบ่น้องหล้า
บ่มีเตา
โอ้ บ่มีเตาให้ อั่น ยัดบ่
แม่น
โดย ก็ถือคิดซะว่าเราพักผ่อนเนาะ อา
โดย
เพราะว่าคันว่ามีทุกมื้อก็ทางแม่เพิ่นก็ต้องได้เฮ็ดทุกมื้อเนาะ เพิ่นก็บ่ได้หยุดว่าซั้นซะ
แม่น แม่น
อืม แต่ว่าทางแม่เพิ่นก็ยังบ่คิดแบบว่าสิออกมาเปิดใจเนาะ <laughs>
เราอ่าอ้ายมีคำถามเนาะ
โดย
มาหลายเทื่อก็ลืมถาม อันนี้น่ะเป็นเรือนของน้องบ่
เรือนพ่อเฒ่า
เรือนพ่อเฒ่า
แม่น
อ๋อ
อืม อือ ๆ เรือนพ่อเฒ่าใหญ่บ่
แม่น
เออ
ใหญ่เด้อเรือนพ่อเฒ่านี่ พ่อเฒ่าใหญ่เด้อนี่
<laughs>
เนาะ จักถามแหน่แต่ละน้อย เรือนพ่อเฒ่าใหญ่บ่ใหญ่เด้อนี่นะ
บ่แบบว่าเรือน อั่น เป็น เรานับถือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่หั้นนะ
โอ้ ผู้เฒ่าเนาะมันก็ต้องแบบว่า
อืมก็คืออยู่นำกันกับเพิ่นนี้
โดย
เออเออ
บัดเรือนน้องพอลล่าเองเด้อซะ
ๆๆ
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
<chuckles>
อ๋อ ก็ ก็คือทั้งน้องพอลล่าแล้วก็แม่น้องพอลล่าเนาะ ก็ยังอยู่เรือน อ่า พ่อเฒ่าพู้นเนาะ อ
โดย
โด
า
ย
ส่วนเรือนน้องพอลล่านี่ยังบ่ทันมีแม่นบ่
โดย
โดย
อืม
ยังบ่ทันมีเป็นของตัวเอง
บางคนก็สงสัยหั้นนะเนาะ สงสัย หึ มาสัมภาษณ์น้องพอลล่าคือว่าเรือนคือว่าหรูหราหั้นนะ เออ คือว่าแนวใดคือว่า
โดย <chuckles>
ที่จริงแล้วมันก็คือเรือนพ่อเฒ่าเนาะ
แม่น
ซึ่งน้องพอลล่าเองยังบ่ทันมีเรือน ก็ยังอาศัย
แม่น
โดย
อยู่นำพ่อเฒ่าอยู่ทุกมื้อนี้ก็ดาย
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ ก็คือ อ่า มีเพิ่นส่งเสริมในการร่ำเรียน ทางน้องหล้านี่ได้คุยนำเพิ่นอยู่บ่ คนที่ว่าเพิ่น อ่า เอาเงินมาให้
ฝากเงินมาให้
เพิ่นมีแต่เพิ่นผ่านช่อง YouTube มาให้
อ๋อ
อืม อือ ๆ ๆ
ก็คือระหว่างน้องพอลล่ากับ อ่า เพิ่นผู้นั้นก็บ่ได้คุยกันแม่นบ่
โดย
ก็มีแต่ว่าเพิ่นน่ะผ่านช่อง YouTube มา
แม่น
อ๋อแสดงว่าเพิ่น้รักแพงเอ็นดูคือที่เราเว้าอีหลีเนาะ
โอ
แต่ถ้าหากว่าคนอยากคบหากับน้องพอลล่านี่เพิ่นต้อง
โดย
อ่า เอาเฟซหรือว่าเอา LINE เนาะไปคุยส่วนตัวเนาะ แต่
โดย
โดยประมาณนั้น
ว่านี่บ่ได้คุยแม่นบ่ ก็มีหยังมาเพิ่นก็ผ่านช่อง
บ่
YouTube มาให้
โดย
อ๋อ
อืมอือ
เข้าใจเข้าใจ
ๆ ๆ ๆ
แสดงว่าเพิ่น
เพิ่นก็คือสิรักแพงและเอ็นดูเนาะ
รักแพงแบบลูกแบบหลานว่าซั้น
โดย
อา
ซะ
โดย
แม่นทุกคนเลย
อืม เป็นจั่งใดดีใจบ่มีคนแบบส่งเสริมเราในการเรียน
ดีใจ
ดีใจแม่นบ่
โดย
อืม
ที่ว่ามีคนรักแพงเราเนาะ เราก็ อ่า ดีมกดีใจ
โดย
ที่เพิ่นเอ็นดู
ก็ มีแต่ให้ทางน้องพอลล่าเนาะเฮ็ดให้เพิ่นเห็น สมมุติว่าเพิ่นส่งเสริมในการเรียนแล้วน้องพอลล่านี่ต้องพยายามเรียนให้เก่งหรือว่าเสังให้ได้หรือว่าไปเรียนจนจบเนาะ
โดย
อ่า แบบทุกวิชาหั้นนะ ต้องน้องพอลล่าแบบต้องเก่งต้องเป็นหมดหั้นนะ
โดย
เพราะว่าการส่งเสริมนี่เพิ่นก็อยากเห็นน้องพอลล่านี่ประสบความสำเร็จนั่นแหละ ซึ่งน้องพอลล่าก็ได้ตั้งความฝันไว้เนาะ
แม่น
ก็
โดย
ตั้งไว้แต่ก็บ่คาดก็บ่คาดกันว่าสิจบแท้หรือบ่จบหั้นนะ
โดย
อ่าถ้าหากว่ามีผู้ใดส่งเสริมให้ก็ให้น้องพอลล่าตั้งอกตั้งใจ
<chuckles>
ต้องขยันกว่าเก่าว่าซั้นซะ
โดย
<chuckles>
อ่า หลังจากที่เป็นอยู่แล้วก็เก่งขึ้นอีก อ่า ก็ต้องพยายามจุดนั้นขึ้นอีก
โดยอาสิได้พักผ่อนอยู่บ่ซั้นน้องหล้า
เราต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นหั้นนะว่าเรานี่มีใจรัก
<laughs>
อ่า อยากเรียนอีหลี
โดย
เพิ่นก็จะได้บ่เสียความรู้สึกในการที่มาช่วยเหลือทางน้องนี้
โดย โดย
โดย วันเสาร์อาทิตย์ก็คือบ่ได้ไปลิ้นไปเที่ยว บ่ได้ไปลิ้นไปหัวนำหมู่เนาะ
แม่น
เอ้ย อยู่ร้าน อยู่ร้านขายเครื่อง
มีการบ้านเฮ็ดอยู่บ่ซุมื้อนี้สำหรับบทเรียน
มี มื้ออื่นนี้ก็เสังแฮ่งเฮ็ดแหละ
อ๋อมื้ออื่นนี่เสังบ่
อื ม
แม่น
เสัง อ่า ภาคเรียนหนึ่ง
แม่น
เสังภาคเรียนหนึ่งนี่จักมื้อน้องหล้า
สาม
สามมื้อ โอ้ บัดนี้พักโรงเรียนนี่จัก จักมื้อ จักมื้อบัดนี้
เจ็ดมื้อ
ภาคเรียนหนึ่ง
แม่น
พักเจ็ดมื้อ มื้อที่แปดต้องไปเข้าอีก
แม่น
อ๋อ ถือว่าไวอยู่เนาะ ย้านว่าเป็นเดือนซั้นดอก
โดย โดย
อืม เป็นใด ตื่นเต้นบ่สิได้เสังน่ะ
แอบลุ้นอยู่
<chuckles>
ย้านอยู่บ่มีมีความคิดย้านกดดันอยู่บ่
กดดันอยู่บ่น้องหล้า
ย้านหั้นแหละ
โอ
เออ
้
เออ ๆโดยๆ
คือย้านแบบเราไปเสังแล้วมันบ่ผ่านจั่งซี้แม่นบ่
แม่น
อ่า
โดย
มันบ่ต้องย้านดอกเนาะ
ก็
เพราะว่ามันเป็น อ่า เสังภาคเรียนหนึ่ง
<chuckles> โดย เป็นกำลังใจให้สู้สู้น้องหล้า
อ่า
โดย
<chuckles> ก็แอบกดดันอยู่เนาะ
ก็มี
แบบว่าเราย้านบ่ได้หั้นนะ
แม่น
อืม อือ ๆ
เวลา อ่า วิชาที่เสังนี่ วิชาหยังที่น้องย้านที่สุด
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ เฮ็ดเลขอีกเนาะ อย่างเช่นภาษาอังกฤษเดะซะ
ภาษาอังกฤษแฮ่ง
<laughs>
แฮ่งปึก
แฮ่งปึกเลยนะ
<chuckles>
โอ้ แล้ววิชาหยังที่น้องคิดว่าได้หั้นนะ
ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์
ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ศึกษา
ศึกษา
อื
อืม อันนี้ก็คือที่น้องแบบว่ามีความรู้หลายเนาะ
ม
วิชานี้
แม่น
แต่ว่าคณิตศาสตร์ อะไร คณิตศาสตร์เนาะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนี่คือ โน เลยแม่นบ่
โดย
ก็พอได้อยู่เนาะ แม่นบ่อา
อืม
อังกฤษนี่ก็
ก็
ก็จื่ออยู่
จื่ออยู่เล็กน้อยน้อยเนาะก็อย่ามัน
โดย
ห้าข้อเราถูกอยู่สองข้อก็ถือว่าโอเคแล้วนะเนาะ สำหรับภาษาอังกฤษ
<chuckles>
เออ เพราะว่า
อ่านภาษาอังกฤษนี่อ่านบ่ได้ แต่เสังได้
ทำได้จั่งใด หึ เป็นจั่งใดน้อบาดนี้
อ้าว เป็นแนวใดน้อ
เราเขียนได้บ่ เราจื่อเอาบ่
ก็จื่ออยู่
เราจื่อในตัว อั่น ตัวอักษรมันเนาะ
แม่น
โน
เออ
ถือว่าเก่งอยู่ ก็ก็ได้อยู่
อือ ๆ
ง่ายก็อยู่ในระดับกลางแล้วเนาะ ภาษา สำหรับภาษาอังกฤษ เราอ่านบ่ได้แต่ว่าเราสามารถเขียนได้แม่นบ่
โดย
แม่น
อ๋อ ถือว่าโอเคอยู่ จักหน่อยหั้นแหละ มันก็สิขึ้นไปอีก เราสิอ่านเป็นหั้นแหละ
<chuckles>
อืม
ก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะบ่าวศิรัต
แม่น คำ
อือ
ส่วนมากนี่บางคนนี่อ่านได้ แต่เวลาไปเขียนนี่บ่เป็นก็มีได ภาษาอังกฤษเรานี่
โดย
อืม แต่สำหรับน้องพอลล่านี่เขียนได้แม่นบ่ แต่อ่านนี่ก็
บ่ค่อยได้
บ่ยากเนาะ มีแต่ว่าเราเขียน ค่อยเขียนแล้วอ่านไปนำ
แม่น
เขียนไปนำมันสิเป็นเอง
มีแต่เพิ่นแปล เพิ่นเขียนภาษาอังกฤษให้แล้วมีแต่แปลมาใส่ภาษาลาว
อืม
อ๋อ อือ ๆ ๆ โดย มันก็สิง่ายกว่าบ่น้องหล้า
ง่ายตัวนั้น คันแบบอื่นแล้วก็บ่เป็น
อืม อือ ๆโดย
เพลงใดเสียงนี้ต้องแบบซุกซ่อนเข้าไปบ่หรือว่าแนวใด <laughs> ซุกซ่อนคำตอบเข้าไปใส่อัน
<laughs>
เหน็บออกเหน็บแอวบ่หรือว่าแนวใดเนาะคำตอบนี่
บ่าวศิลัดก็เคยบ่จัก
<laughs> คือรู้ดีติน้องหล้า
อันนี้ยอมอันนี้ยอมรับเลยเนาะอ้ายเคยว่าซั่นซะ
เออ เออ ๆ สารภาพแล้วบัดนี้เนาะ
บ่จริงทุกคนที่เซ็งภาคเรียนนี่มันต้องมีแน่นอนอ่าบางคนก็ใส่ในแขนเสื้อบางคนก็ใส่ในเกิบก็มีบางคนก็คำตอบนี่
แม่น
อ่าอันนี้คือความจริงเนาะอันนี้นะอ่า
โดย
บริษัทเองสุดยอดเลยฝึกทุกวิชา
<laughs>
<laughs> ฝึกทุกวิชาก็เลยต้องได้เอาเข้าทุกวิชา
โดย
ถ้าหากว่าเพิ่นบ่ยึดโทรศัพท์เนาะก็บางคนก็สิถ่ายรูปเอาบางคนก็ได้
โดย
เออ
อืม
เออ ๆ ๆ
ระวังเด้อน้องพอลล่า
<laughs>
<laughs> อย่าเอาสูตรนี้ไปใช้เดะบ่แม่นหยังดอกมันสิได้สิบทุกคะแนนหั้นนะ
โดย
<laughs> เดี๋ยวครูสิสงสัยจักหน่อยนะอืม
<laughs> อา น้องเก่งอยู่แล้วเนาะ น้องพอลล่า อือฮึ
โดย
อ่าบ่มีหยังหลายดอกเนาะมีแต่อยากให้น้องนี่ไปอ่าศึกษาเบิ่งบทเรียนอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ใกล้สิเสังแล้วหั้นนะมื้ออื่นเด้เนาะ
โดย โดย
บ่แม่นว่าใกล้มื้ออื่นนี่แหละ
โดย
อืมอือ
ก็ให้น้องเพิ่นก็ไปอ่าทบทวนหรือว่าอ่านคืนวิชาแต่ละวิชาเนาะเพื่ออ่าคำตอบมันนั่นแหละมันต้องมีอยู่ในปึ้มคำตอบมันก็ได้
ๆ โดย เป็นกำลังใจให้เนาะน้องหล้า อ่าให้เสังได้
สู้ๆน้องหล้าเอ้ย เราต้องเฮ็ดให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นว่าน้องนี่ตั้งใจร่ำเรียนอีหลีแล้วก็มีจิตใจอยากเรียนหนังสืออีหลี
<chuckles> โดย
อ่าถ้าเรามีใจเรียนการเสังนี่ก็เราก็ต้องได้บ่ได้อยู่ในอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามก็เอาง่ายก็ห้าลงมาซะเนาะ
โดย
<chuckles>
ห้าสี่สามสองหนึ่งประมาณนี้ซะอ่ะงั้นก็ถือว่าโอเคแล้วแหละบ่แม่นได้ว่าคนห้าสิบคนได้ที่ห้าสิบบ่ได้เดะนั่นเนาะ <laughs> อันนั้นป้าเป็นของอันบ่าวศิรัตพอตัวนั้นน่ะ
โดย <laughs> <laughs> โดย
อ่าโอเคโอเคอ่ะก็มาขอบใจทางน้องหลานเนาะมื้อนี้เสียเวลามาร่วมกับทีมงานเราอ่ะ
โดย โดย
สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะอ่าเวลาถ้าน้องเซ็งแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเพิ่นใหม่เนาะว่าเพิ่นเซ็งนี่เพิ่นจะได้อยู่ในอันดับใดเนาะอ่าโอเคสบายดีน้องหลา
โดย โดยไว้ <chuckles> สบายดีเด้อน้องหล้า